สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ตาแก้วสิพาพี่น้องต่ำสาดลักษณะผือสั้นบาดนี้ครับพี่น้อง เว้าง่ายว่าบ่เต็มฟืมนะพี่น้อง แต่ก่อนนี่ตาแก้วพาต่ำเต็มฟืม บาดตาแก้วสิพาพี่น้องต่ำสาดที่ผือสั้นครับพี่น้อง ลักษณะคือว่าบาดนี้การแหย่ของเฮาบ่คือเก่าเด้ครับพี่น้อง นี่การแหย่เฮา เฮาเริ่มต้นจากทางนี้เด้ บ่แม่นเริ่มต้นจากทางนี้เด้ เฮาเริ่มต้นจากทางนี้พี่น้อง ลักษณะการแหย่ของเฮาคือ เอามาห้าคู่เด้ครับพี่น้อง แต่ก่อนนี่สี่คู่ บาดเป็นห้าคู่ ห้าคู่ละเว้นหนึ่ง มาสองคู่คือเก่าแหละพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งทางนั้นครับ ผมพาพี่น้องมาเบิ่งทางอัน ทั้งสาดทั้งคนต่ำบาดพี่น้อง ลักษณะคือจั่งซี้นะพี่น้อง การแหย่ของเฮานี่ เฮาแหย่มาล่ะ เฮาแหย่มา คันแม่นมันอยู่ทางแบบนี้พี่น้อง โอ้ ตีลังกาเด้อ สิพาพี่น้องตีลังกา เฮาแหย่มาอันลายนูนๆนี่ เฮาต้องแหย่จากข้างล่างขึ้นมาข้างบน คันแหย่มันเป็นคู่อยู่พี่น้อง เป็นทางนั้นเต็ม ทางนี้ก็เต็มคือกัน ทั้งได้มาห้าคู่ ห้าคู่เต็มที่บ่ต้องเว้นนะ ก็เป็นหนึ่งก็มาสองคู่คือเก่าพี่น้อง เฮาเฮ็ดมาเรื่อยๆ เฮ็ดมาได้ทั้งหมด 38 เส้น โอ้ย 38 คู่พี่น้อง หลังจากนั้นเฮาก็เว้นหนึ่ง เว้นหนึ่งบาดก็มาเอาอีกห้าคู่ที่โดยบ่ต้องเว้นพี่น้อง บ่ต้องเว้น บาดนี้มันสิได้รวมแล้ว 47 คู่ทั้งเบิดเลยพี่น้อง สาดที่สั้นเขา ผือลักษณะผือของเฮาคือว่ามันสั้นกว่าเก่านะพี่น้อง ผมบรรยายอาจสิกระท่อนกระแท่นเด้อพี่น้อง ให้ฟัง ให้คันอยากเป็นพี่น้องก็เบิ่งหลายๆรอบเอาพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งหลายๆรอบ ขอบคุณเด้อพี่น้อง ที่เข้ามาเบิ่งคลิปตาแก้ว คลิปนี้ถ้าพี่น้องเข้าใจสิได้ความรู้ดีๆพี่น้อง หลังจากเฮ็ดตามที่ผมว่านี่แล้ว ลายสาดสิออกมาสวยงามครับพี่น้อง บอกง่ายว่า เอามาห้าคู่พี่น้อง บ่ต้องเว้น แล้วก็มาเว้นหนึ่ง ก็มาอีกสองคู่ เฮาเฮ็ดมาได้ นับจากคู่สองคู่แรกนี่ หลังจากเว้นนี่ มันสิได้ 38 คู่พี่น้อง ได้ 38 คู่แล้วเฮามาเว้นตัวหนึ่งบาดนี่ก็เอามาเต็ม เต็ม บ่ต้องเว้น อีกห้าคู่ รวมทั้งเบิดมันสิได้ 47 คู่ รวมเบิดนาพี่น้อง 47 คู่ แต่คู่ทางในนี่มันสิได้ 38 คู่พี่น้อง นี่ 38 คู่มาเว้นหนึ่งแล้วก็เต็ม นี่สาดสั้นพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง มีเท่านี้แหละครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับพี่น้อง